สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Shari Garage วันนี้ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถกระบะคันใหม่ คุณห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะคลิปนี้จะทำให้คุณช็อกทั้งประเทศ เหมือนชื่อคลิปเลยครับ บูม ราคาใหม่ของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ถูกเกินคาด ราคาใหม่ที่ถูกจนแทบไม่เชื่อสายตา แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นคือคุณภาพที่ก้าวไปอีกขั้นแบบที่ไม่เคยเห็นใน D-Max รุ่นไหนมาก่อน ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากดีไซน์ภายนอก Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้เรียกได้ว่าเปลี่ยนโฉมแทบทั้งหมด ตั้งแต่กระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูดุดันและหรูหราขึ้น มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมที่ดูคล้ายดวงตาหุ่นยนต์ ให้ความรู้สึก futuristic เหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟเลยครับ ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ชัดเจนขึ้น เพิ่มความสปอร์ตและกล้ามเนื้อของตัวรถ ข้างล่างมีการออกแบบกันชนใหม่ให้ดูแข็งแรง รองรับการลุยทุกสภาพถนนได้ดีขึ้นจริงๆ ถ้ามองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวถังที่ไหลลื่นขึ้นกว่าเดิม ล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วลายใหม่ดูสวยและหนักแน่นตัวรถยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพิ่มความมั่นใจเวลาเจอน้ำท่วม หรือถนนครุขระส่วนด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่ดูเรียบหรูและยังเพิ่มฟังก์ชันเปิดฝาท้ายแบบ soft ปิด ที่ช่วยให้เปิดปิดง่ายมากขึ้น พูดง่ายๆเลยครับภายนอกของ ดีแมคซ์ สองพันยี่สิบหก คือการผสมระหว่างความแข็งแรงแบบรถกระบะ กับความหรูหราของรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมเลยทีเดียว เปิดประตูเข้ามาปุ๊บผมรับรองเลยว่าคุณจะร้อง ว้าว เพราะการออกแบบภายในเปลี่ยนไปเยอะมาก วัสดุใช้หนังคุณภาพสูงทั่วทั้งคอนโซลและเบาะนั่ง หน้าจอ Infotainment แบบใหม่ขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ปรับธีมได้หลายแบบตามโหมดการขับขี่ ในรุ่นท็อปยังมีระบบไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารสามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ของผู้ขับ เบาะนั่งคู่หน้ามีระบบระบายอากาศ พร้อมระบบปรับไฟฟ้าตัวเบาะหลังเอนนอนได้ และพื้นที่ข้างในกว้างขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ทำให้การโดยสารสบายขึ้นชัดเจนอีกจุดที่ผมประทับใจมาก คือระบบเก็บเสียงในห้องโดยสารที่ดีขึ้นเยอะมาก เสียงลมเสียงยางหรือเสียงเครื่องยนต์แทบไม่เล็ดลอดเข้ามาเลย ทำให้เวลาขับทางไกลรู้สึกนิ่งและเงียบสุดๆ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ลิตรรุ่นใหม่ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้แรงขึ้นแต่ประหยัดกว่าเดิม เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ส่วนเครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดแบบใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนกว่าเดิม และมีโหมดสปอร์ตให้เลือกขับขี่สนุกขึ้นด้วยนอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้ทันทีขณะขับ เพิ่มความมั่นใจเวลาออกทริปหรือขับลุยเส้นทางออฟโรด ระบบช่วงล่างปรับปรุงใหม่นุ่มขึ้นแต่ยังคงความมั่นคงตอนเข้าโค้งได้ดีเยี่ยม อีกหนึ่งจุดที่ต้องพูดถึงคือเทคโนโลยีความปลอดภัย D-Max สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ เอ ดี เอ เอส รุ่นใหม่เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบตรวจจับคนเดินถนนรวมถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบความละเอียดสูงทำให้การขับขี่ในเมืองหรือจอดรถง่ายและปลอดภัยขึ้นมาก และตอนนี้ถึงไฮไลท์ที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุด ราคา หลายคนเห็นดีไซน์ใหม่เครื่องยนต์ใหม่เทคโนโลยีใหม่คงคิดว่าราคาน่าจะพุ่งแรงแน่ๆแต่ไม่ครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ทั้งประเทศถึงช็อก เพราะ Isuzu ประกาศราคาของ D-Max สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นเพียงประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทบาทเท่านั้น ส่วนรุ่นท็อปสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทบาท ซึ่งถือว่าคุ้มมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ให้มาทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่อัดแน่น เรียกได้ว่า Isuzu ทำการบ้านมาดีมากเพราะราคาใหม่นี้ถูกกว่า Ford Ranger และ Toyota Hilux ในระดับเดียวกันแต่กลับให้ฟีเจอร์ที่ล้ำกว่าหอลายจุด นั่นแหละคือสาเหตุว่าทำไมทั้งโลกออนไลน์ของไทยถึงพูดถึง D-Max สองพันยี่สิบหก กันแบบไม่หยุด มันคือการอัปเกรดครั้งใหญ่ในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ ส่วนตัวผมมองว่า Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก คือการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของรถกระบะในไทยไปอีกระดับ จากรถใช้งานธรรมดากลายเป็นรถที่หรูมีเทคโนโลยีและตอบโจทย์ทั้งคนทำงานและคนชอบเที่ยวได้พร้อมกัน และนี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิววันนี้ครับ ถ้าคุณอยากเห็นรถคันนี้ตัวจริง อย่าลืมไปสัมผัสที่โชว์รูม Isuzu ใกล้บ้านนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมผมถึงพูดว่า ราคานี้ถูกเกินคาด ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Shari Garage ด้วยนะครับ เพราะคลิปต่อไปเราจะมีรีวิวรถใหม่ในไทยที่คุณอาจไม่